คนเรามันต้องมีแบ๊วอะ ผมทำป้ายไว้ให้พี่นะเนี่ย
เดี๋ยว
ลูกอย่าเพิ่งยืนนะ
เดี๋ยว
อากาศดีดี ตีนไข่
โอ้ยลมเป็นลมเหยียบนะครับ
เดี๋ยวลุงจะไปรับประทานเรีย
หมุนหน่อยลูกหมุนหน่อย หมุนหน่อยลูกหมุนหน่อยค่ะ
ไม่เอาเข้ามาข้างใน ใครเอามาเอาไปด้วยเจ้าของมาเนี่ย
กำลังหัน ไปแล้วเข้ามาข้างในแล้ว
เซลฟี่กับพี่ไว้เหรอ ผมมึนหมอลำ หมอลำเนี่ยใส่หมอลำเจอกันพี่ ทำไมท้องอ่ะ ทำไมคนเดียว ต้องรถคนเดียว
ถ่ายรูปคู่อีกรอบนึง
เอาพี่ได้ไปซ้อมครับ แล้วเบรกซ่า
ชนกูอยู่
อีกแล้ว